สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ ผมต้องเอียงเลย วันนี้มาจับนี่เลย รถญี่ปุ่นโบราณ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันแบบสุดๆเลยนะ เขาเรียกว่า honda dax 50 cc เอส ที ห้าสิบ นะ คันนี้ที่ล้อมันเหลืองกับบังโคลนมันเหลืองเนี่ย เพราะว่าผมหาสีเดิมได้มาแค่นี้จริงๆ โครงสีเดิม โช้คหน้าสีเดิมที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ นอกนั้นก็เดิมหมดเลยทั้งคัน คือต้องบอกก่อนว่าบางคนอ่ะเขาเล่นอ่ะ มันไม่ใช่ของแท้นะฮะ มันเป็นของจีนแต่ง คือของผมเนี่ย ทั้งคันนะบอกเลยมีท่อชิ้นเดียว ท่อเนี่ยเป็นงานใหม่ งานจีนนะฮะ นอกนั้นทุกอย่างเดิมหมด แม้กระทั่งสายคันเร่ง อ่า นี่ครับ สายคันเร่งจะอยู่ในปลอกแฮนด์อย่างนี้นะครับ ถ้าแดกเดิมๆนะครับ นะครับ แผงคอเดิมนะครับ จะอยู่ในสายคันสายคันเร่งจะอยู่ในในในแฮนด์นะครับ แล้วมาโผล่ที่ช่วงนี้นะครับ อืม ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่างานใหม่นะครับ ประมาณนี้เลย หัวกะโหลกเดิม แต่ดันเป็นสีแดง คือรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการทำสีมาแล้วครับ ก็คือเหมือนว่าเราได้สีเดิมมาแล้วก็ใส่แบบเดิมๆไปเลยนะครับ แล้วก็กันชนเอ่อบางโคลนหน้า บางโคลนหน้าก็เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นปีกอย่างนี้นะครับ อ่า ทับทิมเดิม มีโลโก้ Stanley Honda ถูกต้องนะครับ เครื่องเดิม สี่เกียร์ กรองเดิม มีท่อเนี่ยชิ้นเดียวครับที่ไม่เดิม ขาเบรกเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ มือมือหิ้วรถก็เดิมครับ โช้คหลังก็เดิมครับ ไปหามาแล้วอัดน้ำมันใหม่ด้วยครับ หน้าหลังนี่ หน้าหลังอัดน้ำมันใหม่ ตะแกรงหลังเดิม เบ้าไฟเดิม บังโคลนหลังเดิม ล้อเดิม ทุกอย่างเดิมหมด สตาร์ทติดขับได้ปกติ ดีทุกอย่าง และที่แพงเลยนะ เบาะครับ เบาะเดิมๆนะฮะ Honda ไม่มีขาดสักนิดเดียวเลยครับ ลายเส้นอยู่ครบนะครับ ไม่ได้รีโปรไม่ทำขึ้นมาขึ้นมาใหม่นะครับ กุญแจติดคอเดิมครับ อ่า แบตเตอรี่ผมใส่ให้เป็นแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ รถเด็กนี่ครับ คิดดูมันผ่านกาลเวลา หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มั้งตัวนี้ ฝาน้ำมันชุบนะครับ ได้มาใน eBay อืม เบาะสวยมากครับ เดิมยุ่นโรงงานแน่นอน เครื่องก็เข้าดี ระบบไฟสมบูรณ์ ขาดเฉพาะไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวพอดีของเดิมมันหายากมาก จริงๆอะผมมี มันเป็นของชาลีใส่ได้เลยนะครับ ใน Shopee Lazada มี แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อมาใส่นะฮะ ซื้อมาใส่ต่อสายใช้ได้เลยครับ ล้อเงาแว็บไร้สนิมเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ รถเดิมๆทั้งคัน เดี๋ยวลองขับขี่กันดูครับ โอ้ย เดี๋ยวมือลองมาแล้วครับ อุ้ยหมูหวานฟินๆนะฮะ ตบหน้าหมดเลยมั้ง ไม่ต้องบิด อ่า เครื่องเงียบกิ๊บ แดดจะร้อนหน่อยครับ หน้าจะมุยๆนะครับ <laughs> ขับขี่ดี คันเล็กมากนะฮะ คันกระจิตริดเลยนะฮะ วันนี้ขอรอบเดียวพอแล้วครับ <laughs> อากาศร้อนครับ เครื่องเงียบกิ๊บครับ มานี้เลยครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ กับเจ้า honda dax เดิมๆ คันนี้ เอาไปแต่งกาลาด แต่งบ้าน แต่งพ็อปที่บ้านไปกาลาด หรือจะเอาไปทำอะไร เอาไปใช้ ไปขับขี่ ไปเก็บ ไปดูแลสวยงามกว่านี้ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม honda dax ครับ